คดีมาริเบล รามอส สะท้อนภาพแห่งความน่ากลัวในความเงียบจากเพื่อนร่วมห้องสู่ฆาตกร ในโลกที่การใช้ชีวิตร่วมกันกับเพื่อนร่วมห้องกลายเป็นเรื่องปกติทั่วไป หลายคนไม่อาจคิดได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมห้องนั้นอาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่มันสั่นสะเทือนใจ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาริเบล รามอสและเคซีจอยเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ทำให้ผู้คนนั้นหันมาตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นและคนแปลกหน้า และเป็นการตอกย้ำของพลังความน่ากลัวที่มันซ่อนอยู่ในความเงียบด้วย เรื่องราวของโศกนาฏกรรมของมาริเบล รามอสถูกเล่าไว้ในซีรีส์สารคดี Netflix เรื่อง Worst Roommate Ever ฤดูกาลที่ 1 ตอนที่ 2 Be Careful of the Quiet One เบื้องหลังความเงียบงัน เล่าถึงชีวิต การศึกษาและความเชื่อมั่นในอนาคตของเธอ แต่กลับต้องมาเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า เหตุการณ์ในตอนนี้เน้นไปที่ความสัมพันธ์ของเพื่อนร่วมห้องที่กลายมาเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมครับ มาริเบล รามอส เกิดในปี 1976 ในครอบครัวชาวเม็กซิกันอเมริกัน เธอเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความรักชาติ และความตั้งใจที่อยากจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เธอจึงได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับกองทัพสหรัฐในฐานะของทหารหญิง และได้ทำหน้าที่รับใช้ชาติอย่างภาคภูมิ เธอถูกส่งไปในสงครามอิรัก และใช้เวลาหลายปีในสมรภูมิ การเป็นทหารของเธอช่วยสร้างบุคลิกที่มันเข้มแข็ง และมีวินัยในตัวของเธอเป็นอย่างมาก หลังจากการปลดประจำการจากกองทัพแล้วนะครับ มาริเบลก็กลับมาใช้ชีวิตที่ซานตาอาน่าในรัฐแคลิฟอร์เนีย ด้วยความปรารถนาที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอจึงตัดสินใจลงทะเบียนเรียนที่ California State University Fullerton ในสาขาอาชญาวิทยา มาริเบลมีเป้าหมายที่จะเป็นนักวิเคราะห์ทางอาชญากรรม หรือนักสังคมสงเคราะห์ ซึ่งสอดคล้องกับประสบการณ์ที่เธอนั้นได้รับจากการทำงานในกองทัพครับ แม้ว่ามาริเบลจะประสบความสำเร็จในการศึกษา และมีชีวิตที่ดูเหมือนว่าจะมีอนาคตที่มันสดใสนะครับ แต่เธอเนี่ยก็ต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินทำให้เธอต้องมองหาเพื่อนร่วมห้อง เพื่อแบ่งกันช่วยในการค่าใช้จ่ายในการเช่าอพาร์ตเมนต์ในย่านออเรนจ์เคาน์ตี้ครับ ในการโพสต์ข้อมูลลงไปในระบบอินเทอร์เน็ตนะฮะ จากนั้นไม่นานก็มีผู้ชายคนหนึ่งติดต่อกลับมา อ้างสรรพคุณว่าเขาเนี่ยเป็นคนดี ไม่มีปัญหาไม่มีพิษมีภัยกับใครเลยครับ และก็ยังเป็นคนที่ไว้ใจได้นะฮะ ซึ่งเธอก็ไม่ได้มีปัญหาว่าเพื่อนร่วมบ้านของเธอเนี่ยจะเป็นเพศใด เธอจึงตัดสินใจรับเขาเข้ามาเป็นรูมเมทครับ กวางโซจอย หรือที่รู้จักกันในชื่อ เค.ซี. จอย เป็นชายวัยกลางคนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกามาเป็นเวลานานแล้วครับ และแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีบุคลิกเงียบขรึม และไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากนัก แต่เขาก็เป็นคนที่สุภาพนะฮะ และดูเหมือนว่าจะมีนิสัยที่เป็นมิตรด้วย จอยเนี่ยพบกับมาริเบลผ่านทางประกาศหาเพื่อนร่วมบ้านทางอินเทอร์เน็ตครับ และหลังจากที่ตกลงจะย้ายเข้ามาอยู่ร่วมกันนะฮะ และใช้ชีวิตในฐานะเพื่อนร่วมบ้าน ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีในช่วงแรกครับ ทั้งคู่สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข มาริเบลก็เป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นมิตรกับจอยเป็นอย่างมากนะฮะ พาเขาเนี่ยไปสังสรรค์กับเพื่อนของเธอ พาไปพบกับญาติของเธอ พาออกงานเลี้ยงบ่อยๆครับ แล้วก็พาไปทำกิจกรรมร่วมกันอยู่บ่อยครั้งด้วยนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปฮะ จอยก็เริ่มรู้สึกหลงไหลในตัวของมาริเบลมากเกินไป และจอยเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงตัวเองนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นใช้เงินกว่า 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ ไปทำศัลยกรรม ทำหน้าตาเนี่ยให้มันดูหนุ่มขึ้นดูสดใสขึ้นครับ แล้วก็มีวันหนึ่งนะฮะ มาริเบลเนี่ยก็ได้เกริ่นว่าหากตัวของจอยมีรอยสักก็คงจะดีนะ หลังจากนั้น 2 วันครับ จอยก็ไปสักที่หัวไหล่มาครับ เป็นรูปเสือนะฮะ ดูสวยเลยแหละนะครับ นั่นมันก็หมายความว่าจอยเนี่ยพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองนั้นดูดีขึ้นในสายตาของมาริเบลนั่นเองแหละนะครับ ไอความสัมพันธ์ที่มันควรจะเป็นเพียงแค่การอยู่ร่วมกันในฐานะเพื่อนร่วมบ้านก็เริ่มกลายมาเป็นความขัดแย้งทางอารมณ์ครับ จอยเริ่มแสดงพฤติกรรมที่มันผิดปกติไป เช่นพยายามจะควบคุมการใช้ชีวิตของมาริเบล การเรียกร้องความสนใจจากเธออย่างต่อเนื่อง จนทำให้มาริเบลเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าไม่สบายใจและพยายามที่จะลดความใกล้ชิดลงไปนะครับ และจากคำบอกเล่าของเพื่อนสนิทและครอบครัวของมาริเบล เธอก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยและไม่สบายใจเมื่ออยู่กับจอยมากขึ้นไปเรื่อยๆครับ เธอถึงขั้นคิดจะขอให้เขาเนี่ยย้ายออกจากบ้านเช่าที่พวกเขาเนี่ยเช่าร่วมกันนะครับ และสัญญาณเตือนที่สำคัญก็คือมันเกิดขึ้นในวันที่ 21 เมษายน ปี 2013 มาริเบลได้โทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจครับ หลังจากที่มีปากเสียงกันกับจอย เธอเล่าว่าเนี่ยเธอรู้สึกว่าถูกคุกคาม แต่ตำรวจที่มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุกลับไม่พบความรุนแรงใดๆนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยไม่สามารถยืนยันได้ว่าเธอนั้นอยู่ในอันตราย และแม้ว่ามาริเบลจะยืนยันว่าเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยยังไง ตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรฮะ และเธอเองก็ไม่ได้แจ้งความด้วย เธอแค่รู้สึกว่าอยากจะให้เขาเนี่ยย้ายออกไปจากบ้านเช่าของเธอเท่านั้นครับ และเหตุผลที่อยากให้ย้ายออกไปก็คือจอยไม่ยอมจ่ายค่าเช่านะฮะบอกว่าเงินไม่มีบ้างล่ะนะฮะยังตกงานบ้างล่ะเขาก็ได้จะบอกกับเธอไปว่าจะย้ายออกตอนสิ้นเดือนครับ จากนั้นมาริเบลก็เลยต้องกลับมาใช้ชีวิตร่วมกับจอยภายใต้บ้านหลังคาเดียวกันต่อไปครับ หลังจากนั้นนะฮะมาริเบลกับจอยก็มีปากเสียงกันอีกเรื่อยๆนะครับครั้งหนึ่งฮะมาริเบลต้องการไล่จอยให้ออกไปจากบ้านเช่าของเธอและจอยก็ยังแสดงความโมโหชัดเจนเลยนะครับมาริเบลเนี่ยรีบกดโทรศัพท์ไปหาเพื่อนชายของเธอและก็เปิดเสียงให้เขาฟังและคนในสายเนี่ยก็ตะโกนออกมาไล่จอยให้ออกไปจากบ้านไม่อย่างนั้นนะฮะเขาจะมาจัดการด้วยตัวเองจอยโมโหมากครับก็ปัดโทรศัพท์ของมาริเบลตกลงกับพื้นจอแตกเลยครับ ต่อมาในวันที่ 2 พฤษภาคมปี 2013 ในเวลา 19:15 น.ก็มีการบันทึกภาพวิดีโอมาริเบลเนี่ยกำลังเดินนำเช็คไปฝากไว้กับเจ้าของบ้านเช่านะฮะและนั่นก็คือบันทึกครั้งสุดท้ายในขณะที่เธอนั้นยังมีชีวิตอยู่ครับ ในช่วงของวันที่ 3 พฤษภาคมปี 2013 เพื่อนสนิทของมาริเบลก็พยายามติดต่อกับเธอเนื่องจากว่าเธอนั้นไม่ยอมมาแข่งกีฬาซอฟต์บอลที่เธอรักนะฮะและก็เป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะขาดการเล่นกีฬาครั้งนี้และไม่มีการตอบกลับจากเธอมาด้วยหลังจากที่พยายามติดต่อกันหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้รับข่าวสารจากมาริเบลแต่อย่างใดเพื่อนของเธอก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติจึงได้รีบเดินทางไปที่บ้านเช่าของมาริเบลทันทีเลยครับ เมื่อมาถึงบ้านนะฮะก็พบว่ามาริเบลเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านจริงๆและของใช้ส่วนตัวเธอหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์นะฮะกุญแจก็ยังอยู่ในบ้านเหมือนเดิมแม้แต่รถนะฮะก็ยังจอดอยู่ในโรงรถ ซึ่งก็เป็นสิ่งผิดปกติเป็นอย่างมากเพราะมาริเบลเนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบวินัยและมักจะเก็บของใช้ส่วนตัวอยู่กับตัวตลอดเวลาครับการหายตัวไปของมาริเบลก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงอันตรายอย่างชัดเจนแล้วล่ะนะครับ เพื่อนของมาริเบลจึงได้แจ้งตำรวจทันทีซึ่งก็เป็นเวลาไล่เลี่ยกันกับจอยที่โทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจเรื่องการหายตัวไปของมาริเบลด้วยครับ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เริ่มทำการสืบสวนคดีการหายตัวไปของมาริเบลทันทีนะครับ และในคืนนั้นเองตำรวจก็ได้ระดมกำลังเข้าไปค้นในบ้านและก็ไม่พบสิ่งใดไม่พบมาริเบลไม่พบเคซีจอยแต่ก็ไม่รู้ว่าจอยเนี่ยอยู่ในรถที่อยู่ห่างออกไปนะฮะเขากำลังแอบใช้กล้องส่องทางไกลมองกลับเข้ามาในบ้านกำลังดูตำรวจเข้าค้นบ้านทุกขั้นตอนครับ จนไปถึงจุดหนึ่งเขาก็ลงจากรถแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านทำทีว่าไม่รู้ไม่ชี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะแล้วก็อ้างว่าตัวเองเนี่ยขับรถเล่นออกไปข้างนอกหลายกิโลเลยขับข้ามเมืองเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เพิ่งขับกลับมาบ้านก็เห็นว่ามีตำรวจอยู่เต็มบ้านแล้วนะครับ หนึ่งในผู้ต้องสงสัยในการสอบสวนของตำรวจคนแรกก็คือเพื่อนร่วมบ้านของมาริเบลก็คือเคซีจอยนั่นแหละนะฮะเนื่องจากเขาเนี่ยเป็นคนสุดท้ายที่ได้พบกับเธอก่อนที่เธอนั้นจะหายตัวไป ยังไงก็ตามครับจอยก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ใจและให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับแต่ในขณะเดียวกันนะฮะเจ้าหน้าที่ระหว่างสัมภาษณ์ไปเนี่ยก็สังเกตเห็นรอยข่วนเล็กๆบนแขนของเขาทั้งสองข้างจอยก็อ้างว่ารอยข่วนเหล่านี้เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุจากการตกปลาครับ และก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของมาริเบลแต่ท่าทีของเขาทำให้ตำรวจนั้นเกิดความสงสัยประกอบกับข้อมูลของเพื่อนและครอบครัวของมาริเบลให้การว่าพฤติกรรมของจอยนั้นเริ่มน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆตำรวจที่ทำคดีจึงเริ่มทำการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมครับ หนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ทำให้คดีนี้เริ่มเปิดเผยมากขึ้นก็คือกิจกรรมของจอยในช่วงเวลาที่มาริเบลนั้นหายตัวไปนะครับ ตำรวจได้ตรวจสอบกิจกรรมทางดิจิทัลของเขาและก็พบว่าเขาเนี่ยได้เข้าไปใช้ห้องสมุดสาธารณะในพื้นที่ของซานตาอาน่าแล้วนำคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของห้องสมุดนั้นมาใช้เพื่อในการสืบค้นข้อมูลครับ เขาได้ค้นหาข้อมูลที่มันเกี่ยวกับการเน่าเปื่อยของร่างกายมนุษย์ค้นหาวิธีการกำจัดศพและข้อมูลเกี่ยวกับการทำให้ศพนั้นสลายตัวสิ่งเหล่านี้นะฮะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมั่นใจว่าจอยน่าจะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของมาริเบลอย่างแน่นอนครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตำรวจนั้นนำไปสู่การจับกุมจอยได้ก็คือในช่วงที่ผู้คนเนี่ยกำลังหาตัวของมาริเบลอย่างเข้มข้นนะฮะญาติและเพื่อนๆของเธอนั้นได้จัดกิจกรรมขึ้นมาเกี่ยวข้องกับการรณรงค์เพื่อปลุกระดมกระแสการตามหาตัวมาริเบลนะฮะ จอยก็เลยได้กลับไปห้องสมุดอีกครั้งนะฮะแล้วก็นำโน้ตบุ๊กกลับมาทำการค้นหาเส้นทางการเดินรณรงค์จนนำไปสู่ถนนสายหนึ่งนะฮะที่มันขนานกับแนวป่าสงวนแห่งชาติคลีฟแลนด์เขาก็ซูมไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ข้างถนนนั้นครับ ทำให้ตำรวจรู้ทันทีว่าณจุดนั้นน่ะก็น่าจะเป็นจุดที่ฝังร่างของมาริเบลเอาไว้ ในวันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2013 เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พบศพของมาริเบล รามอสในบริเวณป่าสงวนแห่งชาติคลีฟแลนด์ตามที่เคซีจอยได้ค้นหาในแผนที่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ศพเนี่ยนะฮะถูกฝังในหลุมตื้นๆบริเวณป่าข้างทางไกลจากตัวเมืองและเมื่อทำการตรวจสอบทางนิติเวชศพที่พบเนี่ยก็ถูกยืนยันว่าเป็นของมาริเบลโดยการตรวจสอบทาง DNA ครับและลักษณะของเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ตรงกับเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันที่หายตัวไปด้วยนะครับ การค้นพบศพของมาริเบลเป็นหลักฐานสำคัญที่นำไปสู่การจับกุมตัว เคซีจอย โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วิเคราะห์ข้อมูลทางดิจิทัลที่ค้นหาข้อมูลผ่านห้องสมุดนะฮะพร้อมกับพฤติกรรมที่น่าสงสัยที่เกิดขึ้นหลังจากการหายตัวไปของมาริเบล ทั้งการหลบหนีจากความจริงการพยายามปกปิดหลักฐานการพบศพเนี่ยก็ทำให้เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเคซีจอยนั่นแหละคือผู้ที่สังหารมาริเบลในครั้งนี้ครับตำรวจเชื่อว่าจอยได้ลงมือสังหารมาริเบลในคืนของวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2013 หลังจากที่ทั้งสองคนนั้นมีปากเสียงกันเรื่องเงินค่าเช่าบ้านและความสัมพันธ์ที่มาริเบลปฏิเสธเขาไปครับ แต่เนื่องจากมาริเบลเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่งกว่าคนอื่นนะฮะโดยเฉพาะทางด้านร่างกายและการต่อสู้ด้วยมือเปล่าครับเพราะว่าเธอเนี่ยคืออดีตทหารผ่านศึกสงครามอิรักเลยนะฮะดังนั้นการต่อสู้ซึ่งหน้ากับเธอเนี่ยจึงเป็นเรื่องยากจอยก็อาจจะรอให้มาริเบลเนี่ยนอนหลับในห้องนอนของเธอซะก่อนนะครับแล้วเขาก็ค่อยๆย่องเข้าไปเปิดประตูแล้วทำการบีบคอของเธอในขณะที่เธอหลับนำไปฝังไว้ในป่าที่ห่างไกลจากตัวเมืองโดยอาศัยข้อมูลที่เขาค้นหาทางอินเทอร์เน็ตในการวางแผนกำจัดศพครับ หลังจากการที่ตำรวจได้พยายามรวบรวมหลักฐานที่มันเชื่อมโยงกับเคซีจอยกับการเสียชีวิตของมาริเบล รามอสเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะทำการจับกุมตัวจอยในเดือนพฤษภาคมปี 2013 ครับและตั้งข้อหาฆาตกรรมแต่จอยเนี่ยก็ยืนยันว่าเขานั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเธอแต่อย่างใดและก็ยังอ้างว่ามาริเบลเนี่ยเสียชีวิตด้วยสาเหตุทางธรรมชาติหรืออุบัติเหตุครับ คดีของ เคซีจอยได้ถูกนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีในเดือนกรกฎาคมปี 2004 โดยในระหว่างการพิจารณาคดีพยานหลักฐานทางดิจิทัลเช่นการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการกำจัดศพการค้นหาแผนที่บริเวณที่พบศพของมาริเบลก็ถูกนำมาใช้ยืนยันในการสังหารนี้ที่มันเกิดขึ้นโดยเจตนานะครับอัยการได้แสดงหลักฐานถึงการวางแผนและพฤติกรรมที่มันน่าสงสัยของจอยรวมถึงร่องรอยการใช้ความรุนแรงบนร่างกายของจอยซึ่งไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมเหตุสมผลนะครับ นอกจากนี้นะฮะพยานฝ่ายโจทก์ยังได้เล่าให้ศาลฟังอีกว่าจอยเคยแสดงพฤติกรรมข่มขู่และครอบงำมาริเบลในหลายช่วงเวลาก่อนที่เธอนั้นจะเสียชีวิตซึ่งทำให้เพื่อนและครอบครัวของมาริเบลนั้นรู้สึกกังวลมาก่อนหน้านี้แล้ว และหลังจากที่มีการพิจารณาคดีตัดสินที่มันกินระยะเวลาหลายเดือนนะฮะทางผู้พิพากษาก็ได้มีคำตัดสินว่าเคซีจอยถูกตัดสินให้มีความผิดฐานฆาตกรรมมาริเบล รามอสและถูกตัดสินให้จำคุก 15 ปี จอยจะมีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาทัณฑ์บนหลังจากรับโทษไป 15 ปีแล้ว เขามีสิทธิ์ที่จะยื่นขอคำร้องขอทัณฑ์บนในปี 2020 นะฮะ แต่ก็ถูกปฏิเสธ และเขาก็ขอคำร้องทัณฑ์บนครั้งล่าสุดในปี 2023 เขาก็ถูกปฏิเสธต่อเช่นกันครับ และเขาจะมีสิทธิ์ในการยื่นคำร้องขอทัณฑ์บนอีกครั้งในปี 2026 นะครับ คดีของมาริเบล รามอสก็เป็นหนึ่งในคดีที่สร้างความสะเทือนใจต่อสาธารณชน และเป็นบทเรียนให้กับคนทั่วไปในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ชีวิตร่วมกับคนแปลกหน้าครับ แม้ว่าเรานะฮะจะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าคนรอบข้างจะมีเจตนาร้ายหรือไม่ แต่การเปิดใจรับฟังและการสังเกตสัญญาณอันเป็นอันตรายที่แสดงออกมาในรูปแบบของพฤติกรรมที่มันผิดปกติ มันก็จะสามารถช่วยป้องกันเหตุการณ์ร้ายๆได้ในอนาคตด้วยนะครับ ก็นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ชี้ให้เห็นถึงความเป็นอันตรายของความสัมพันธ์ที่มันถูกบิดเบือนจากความใกล้ชิด จากการใช้ชีวิตร่วมกันกับคนที่ไม่ได้มีความรู้จักกันดีพอ สามารถนำไปสู่ความขัดแย้งและปัญหาที่มันร้ายแรง ซึ่งบางกรณีนั้นก็อาจเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ ส่วนตัวของผมเองเลยนะครับ หลังจากที่ดูสารคดีเรื่องนี้จบลงแล้ว ก็ไปไล่ดูข้อมูล ไล่ดูรูปภาพตามอินเทอร์เน็ตครับ ก็ได้เห็นรูปถ่ายที่มาริเบล รามอสอยู่กับเคซีจอยด้วยนะครับ เป็นรูปถ่ายคู่กันในการออกงานต่างๆครับ ดูแล้วก็ทำให้อดตีความไม่ได้ว่าทั้งสองคนนั้น อาจจะมีความสัมพันธ์มากกว่าการเป็นเพื่อนกันหรือเปล่านะฮะมันมีความใกล้ชิดมากซะจนเกินกว่าคนที่จะมีความสัมพันธ์ในแบบเพื่อนหรือแค่เพื่อนร่วมบ้านเดียวกัน ที่จะอยู่ในลักษณะแบบนี้หรือไม่นะฮะ หรือทั้งสองคนนี้ก็อาจจะมีความลึกซึ้งมากกว่าการเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องของการหึงหวงกันหรือเปล่านะฮะ หรืออะไรก็ตามที่จะนำไปสู่เหตุการณ์ฆาตกรรม มันอาจจะมีมากกว่าเพียงแค่การไม่ยอมจ่ายเงินค่าเช่าบ้านนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นการสันนิษฐานของผมเองครับ ไม่เกี่ยวกับสารคดีเลยนะฮะ ซึ่งเราเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงที่มันมีเพิ่มเติมมาอีกหรือเปล่า เราก็คงจะรู้เรื่องกันตามเพียงแค่ในสารคดีบอกมานะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลแต่ฝ่ายเดียวของมุมมองของมาริเบล เพื่อนของเธอและญาติของเธอเท่านั้นครับ ก็เอาเป็นว่านี่ก็เป็นหนึ่งในข้อสังเกตของเราก็แล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าใครจะสังเกตมากกว่านี้ไปในทางไหนก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ และแม้ว่าคดีนี้จะจบลงด้วยการตัดสินของศาลและการลงโทษผู้กระทำผิด แต่สิ่งที่มันยังหลงเหลืออยู่ก็คือความโศกเศร้าที่ครอบครัวของมาริเบล รามอสต้องมาเผชิญไปตลอดชีวิตครับ การสูญเสียลูกสาว การสูญเสียเพื่อน การสูญเสียสมาชิกในครอบครัวเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทดแทนกันได้เลย และบทเรียนที่ได้จากคดีนี้ก็คือ การตระหนักถึงความปลอดภัย และความระมัดระวังในการเลือกคนที่จะมาอยู่ร่วมกันในชีวิตประจำวันด้วยครับ หากคุณชอบการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสารคดีอาชญากรรมของเรา ก็สามารถกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง กดกระดิ่ง และก็กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเราได้ด้วยนะครับ และถ้าใครนะฮะต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ